Didn't want me, all you wanted was a game to play, and you couldn't handle.
안녕 จีซูคิมิดา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาคลินิกอีกแล้วหุยอ๋อลืมค่ะ ต้องยิงก่อน ผ่านค่ะ เรื่องของเรื่องวันนี้นะคะ ที่มาที่ The RITZ Clinic เนี่ย ก็เพราะว่ามา follow up หลายคนถามว่า เฮ้ยทำไมหน้าเปลี่ยนไป หน้าเหมือนโกมุนยองบ้างแหละ หน้าเหมือนจีซูบ้างแหละ อ่ะ รอดูเลยค่ะ ว่าไปทำอะไรมา
Drop the bass, man, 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 drop the bass, man. Say all on his mouth like liquor, like liquor, like liquor.
คอมที่เปิดทำไม
ทำไมต้องมีคมด้วยอ่ะ
จะได้ดูเหมือนทำงานแบบเป็นที่ต้องประกอบมากซึ่งจริงๆไม่ได้เปิด
ตอนนี้เจอพี่หมอแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้
เราไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะ
มาปรึกษากับคุณหมอว่าเอ้ยจะทำยังไงให้หน้าเราอ่ะดูเล็กลง เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเนื้อแก้มเยอะมากเนี่ย
ค่ะ
พอทำหน้าอย่างเงี้ยก็คือมันเอาเนื้อมากองได้เลยอยากให้แบบกรอบหน้ามันชัดขึ้นทำยังไง
อ่าฮะ ได้เลยไม่ยากเลย
อย่างเงี้ยมันเยอะจริง
อืม
เออทำไงดีอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ทำเป็นตัว Thermage FLX ให้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะของ Thermage เป็นหัวใหม่ด้วยก็คือหัว FLX ที่จะได้ปริมาณพื้นที่ในการยิงพลังงานเยอะขึ้น 30% นะคะแล้วก็จะเก็บตรงนี้ให้ตามพวก แก้มที่มันเรารู้สึกว่ามันมีเกินมาเนาะแล้วก็กรอบหน้าตรงนี้จะทำให้หน้าดูเรียวเล็กลงแล้วก็กรอบหน้าชัดขึ้นด้วย
อ๋อ
พร้อมเลยไหม
พร้อมก็ได้ค่ะ
ทำไมทำหน้าไม่มั่นใจเลยอ่ะ
<coughs> คืนเจ็บหรือเปล่า นิดนึงนะคะ
<laughs> นิดนึงนิดนึงอันไหนบอกเจ็บอันไหนเจ็บบอกเจ็บเดี๋ยวเจนนี่จะเป็นคนรีวิวว่าเจ็บหรือไม่เจ็บไปแปะยาชากันเลย ข้างนี้จะแบบย้อยกว่านิดนึงมีตรงนี้มากกว่านิดนึงทำหน้าปกติเก็บข้างนี้ให้เยอะกว่าก็ยกหางคิ้วขึ้นนิดนึงใช่ไหมที่บอกว่าอยากทำตรงเนี้ยยกหางคิ้วขึ้นหน่อย แต่เริ่มทำจากด้านขวาก่อนเนาะ เดี๋ยวเริ่มพลังงานที่ 2.5 แล้วดูว่า ไหวหรือเปล่าเนาะ ถ้าไหวก็เพิ่มได้แต่ถ้าไม่ไหวก็ขอลดได้เนาะมันเป็นเทคโนโลยีสั่นที่แบบมันเพิ่มเข้ามาในตัวเนี้ยซึ่งทำให้แบบ
งั้นเอาเสียง งั้นสั่นแรงๆเลยค่ะ
อาการเจ็บลดน้อยลงพร้อมนะ
อืม
<laughs> 1 2 3ไหวไหม นี่ 2.5 ได้เนาะ
อืม โอเคค่ะ ได้อยู่
ต่อเลยนะ ตรงไหนร้อนไปบอกได้นะ ตรงนี้เอาขึ้นอีกก่อนแต่ว่าคือที่โดยรวมนี่คือยกแล้วนะกรอบหน้าฝั่งนี้คือคมขึ้นมานี่เราอยู่กันที่3นะกรอบหน้าเดี๋ยวค่อยลด
ก็คือเราจะเช็คกันทุกระยะเลย ตอนนี้ไป100ช็อตแล้ว ไหนดูหน้าตรงไหนหย่อนคล้อย หรือว่าส่วนไหนที่ยังมีแบบว่า fine line เล็กๆ พวกแบบริ้วรอยต่างๆ เราก็จะมาเก็บกันแบบพวกหางตาใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วย เฮ้ย เราก็พูดเพลินเลยเนาะแบบเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย
พูดเพลินเลย
คือเห็นผล
จะเป็นหลังทำทันทีเนาะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็คือแก้มสองข้างก็คือจะลดลงไปแล้วก็นะครับเหนียงก็จะหายไปแล้วก็กรอบหน้าก็จะชัดขึ้นหน้าก็จะได้รูปมากขึ้นหลังจากทำทันทีแล้วก็เราได้ทำการยกหางตาทั้งสองข้างขึ้นมายั่วขึ้นมา
ขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วยอ่ะ
แล้วก็เราได้ทำการยกหางตาทั้งสองข้างนะครับขึ้นมาด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตาก็จะสว่างสดใสขึ้นมาด้วยนะ
โอ้ย โอ้ย
น้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าหน้าเรียวขึ้น
น้ำหนักเท่าเดิมหน้าเรียวขึ้น
เป็นตัวของตัวเองได้หรือยัง ขออนุญาตถอดแมสนะในบอกได้ไหมขออนุญาตคุณผู้ชมเนาะ
ขออนุญาต ได้เลยค่ะ
โอเคเนาะนะครับอย่าตกใจหน้าหมอนะหมอไม่ได้แต่งหน้าเลยวันนี้
หมอหล่อมาก
โกมุนยองไงอ้าวก็ที่เราแบบ
ใช่ไหม
set goal กันไว้ไงว่า
ว่า
หน้าเนี้ยด้วย Thermage FLX เนี่ยออกมาต้องโกมุนยองไม่ใช่คำว่าเรียวไม่ใช่คำว่ากรอบหน้าใช้คำว่า
อย่างนี้ไหม โกมุนยอง
<laughs> อยู่ได้ปีครึ่ง
ปีครึ่งเลยเหรอ
มันก็แล้วแต่คนอ่ะออกกำลังกายด้วยไม่แบบใช้ชีวิตที่มันแบบกินเยอะๆน้ำหนักขึ้นอ่ะมันก็จะอยู่กับเราค่อนข้างนานหน่อยขออนุญาตจับแก้ม
ได้อุ้ยเขินจังหมอจับแก้ม หมอทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
โกมุนยองเขาเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นอย่างนี้เลยย่าย่า
บีบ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 อย่างนี้แหละไม่ต้องทำอะไรมากหรอกก็ดูว่าไขมันมันกระชับขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนเราก็จะต้องมีไขมันตรงแก้มกันอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติปกติเพียงแค่ว่าจากตอนแรกมันอาจจะอยู่กันแบบหลวมๆหรือปริมาณเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปลดปริมาณเขาลงแล้วก็ทำให้เขาแบบอยู่กันแบบแพ็คแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้หน้ามันดูกระชับแล้วก็เรียว ก็โอเคนะก็อย่างนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะเราเนาะ
สวยขึ้นมากพี่หมอดีใจปะแล้วนี่แบบว่าทุกคือพอใครทักมาแบบนี้นี่บอกเลย
ดีใจมาก บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ว่า The List เท่านั้นทำ Thermage คือดีมากยก
ว่าไป
ถามก่อนว่าพี่หมอรู้จักเจนนิสได้อะจากไหนพูดสิพูดไปพูดเข้าไป
ไม่ใช่บาง ดูคลิปศัลยกรรมน้องก่อนที่จะมาเล่นละครด้วยกันเข้าไปดูบอกหมดเลยเว้ยมันแบบจมูกที่ไหนจมูกเท่าไหร่จมูกยังไงกี่ครั้งคางเท่าไหร่ก็ดีแล้วแต่บางอย่างเราทำเราก็ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องโอเพนทุกอย่าง
เนาะ โอเค
ให้แบบเก็บให้มันเป็นแบบความลับเบาๆแบบสวยขึ้นแต่ อะไรวะโดนอะไรมาวะทำไมสวยขึ้นมันต้องแบบอย่างนี้บ้าง
งั้นพอแล้วงั้นปิดคลิปล่ำลาบ๊ายบายค่ะ
เอาอย่าเพิ่งแบบว่าให้เขามาหาหน่อยบอกให้เขามา
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
คือ อยากให้แบบมีคนมาหาเยอะๆหมอเหงา
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคิวแน่นเดี๋ยวเจนนิสไม่มีคิว
ที่นี่มีทุกอย่างเลยนะแบบโบท็อกฟิลเลอร์เลเซอร์กำจัดขนเนี่ยเอ๊ะหรือเจนนี่จะทำแบบพีชีพรีวิวกำจัดขนน้องอะไรเงี้ย
แบ ว่าเหมือน ทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนงำค่ะท่านผู้ชมอยากได้ร้านแตกก็จัดไป
เอาดิเอาดิ
แหมพี่หมอ
เอาดิ
ไม่ได้อันนี้เจนนี่ก็ไม่อยากเปิดหมดบ้างเนาะ
เอาเหรอ เรื่องนี้เป็นความลับเหรอ
เป็นความลับ
วันนี้ยังไง
วันนี้ไหนๆก็มา
ต้อง maintenance อะไรต่อป่ะ
maintenance เลย ยังจะตามมาอีกไม่บอกหรอกว่าจะทำอะไรไปแล้วนะพูดดังไม่ได้ลูกค้าท่านอื่นอยู่บ๊ายบายนะท่านผู้ชมจุ๊บๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงนะคะสวยได้มือหมอริสนะคะยังไงก็ฝากคลินิกด้วยนะคะ The RITZ คลินิกที่โครงการ Headquarter เอกมัยลาดพร้าวค่ะ
Better place, in a better place.